สวัสดีค่ะ วันนี้จะมายำผลไม้ค่ะ พริกป่นค่ะ ปรุงน้ำยำ มีแอปเปิ้ล มีสาลี่ มีชมพู่ค่ะ แล้วก็มีแก้วมังกร เป็นสี่อย่าง กินกับปลากระพง เนื้อปลากระพงชุบแป้งทอด แป้งนี้เป็นแป้งผสมสาหร่ายค่ะ มันจะออกดำๆ ดำๆนั่นคือสาหร่าย เป็นสูตรของญี่ปุ่นเขาค่ะ แล้วก็กินกับผักบุ้งน้ำแดงค่ะ ไปดูการทำกันเลยค่ะ แป้งเขาผสมสาหร่าย เวลาเอามาทอดนี่เห็นไหม ผสมแป้งแล้วมันมันจะออกดำๆ เหมือนเป็นพวกอาหารชีวกิจ อาหารเจพวกนี้ที่เขาทำ เป็นแป้งผสมพวกธัญพืช แล้วเอามาทอดกรอบ เวลาทอดแล้วมันจะออกเป็นดำๆ เป็นแป้งเป็นปลากระพงค่ะ ปลากระพงชุบแป้งทอด อันนี้แล่เอาแต่เนื้อค่ะ ไม่เอาก้าง เอาแต่เนื้อมันมาชุบแป้งทอด ชุบแป้งทอดไปกินกับน้ำจิ้มก็ได้ กินกับอะไรก็ได้ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้แล้วแต่คนชอบ แต่วันนี้ชุบจะเอามาทำผักบุ้งน้ำแดง นานๆทำกินทีค่ะ หลายเดือนกว่าจะมาทำทีหนึ่งผักบุ้งน้ำแดงบ้านนี้ชอบกิน บ้านนี้กินกับเป็นหลักค่ะ ข้าวไม่ค่อยกินกัน แต่กินกับเป็นหลักก็เลยต้องทำอะไรก็ทำเยอะ ทอดก็ทอดเยอะ นี่เอาออกจากเตาใหม่ๆนี่มันจะกรอบอร่อย สวยไหมคะ ปลากระพง เอาแต่เนื้อนะคะ มาชุบแป้งเนี่ย ชุบแป้งผสมสาหร่าย อันนี้ก็คือผักบุ้งน้ำแดงค่ะ ทำเสร็จแล้ว นี่แหละที่จะเอาไปราดกับปลาชุบแป้งทอด เคยทำลงลงหลายคลิปแล้วค่ะ เอาไปราดแล้วก็กิน ปลาก็ออกกรอบๆกินกับปลากระพงชุบแป้งทอด ออกมาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ กินกับข้าวหรือว่ากินกับน้ำจิ้มอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบ แต่ที่ทำผักบุ้งน้ำแดงนี่เพราะว่ามันต้องกินคู่กัน ชอบกินแบบนี้ค่ะ วันนี้จะยำผลไม้ค่ะ กินกับปลาชุบแป้งทอด อันนี้เป็นแอปเปิลสาลี่ แล้วก็ชมพู่ ใส่แก้วมังกรด้วย แล้วก็เราจะใส่งาดำงาขาว ส่วนอันนี้คือน้ำยำ เราปรุงแล้ว เราเราใช้พริกป่นค่ะ ยำผลไม้ ยำอะไรก็แล้วแต่ ขนมจีนก็แล้วแต่ เราจะใช้สูตรพริกป่น มัน มันจะอร่อยค่ะ เพราะว่าถ้าใส่พริกสด มันต้องเป็นพวกยำทะเล พวกยำกุ้งไปอย่างนั้นนะคะ หรือว่ายำวุ้นเส้น ถ้าเป็นพริกสด ถ้ายำผลไม้เราจะใช้เนี่ย ใช้พริกป่นมันจะอร่อยค่ะ ปรุงน้ำยำ น้ำยำเวลาเราใส่พริกป่นนะคะ เราจะปรุงไว้ เอาไปตั้งน้ำร้อนแล้วก็ปรุง ปรุงทุกอย่างแล้วพักไว้ให้มันเย็น พอมันเย็นเราก็จะมาทำแบบนี้ค่ะ เราจะไม่เอาเม็ดพริก ปรุงรสชาติให้มันพอดีแล้วเนี่ยเม็ดพริกป่นมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม พวกกากพวกใยอะไรมันเราจะไม่เอา เนี่ย จะไม่เอาค่ะ ยำสุขภาพ รสชาติเราปรุงพอแล้ว จะออกหวานๆ เนี่ยน้ำยำจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าไม่ใช้พริกสด ใช้พริกป่นมันจะอร่อย มันหอม ส่วนอันนี้งา เราจะใส่งาด้วย กินเพื่อสุขภาพ ดูไม่ออกก็จะเป็นว่างาหรือแก้วมังกรหรือว่าเม็ดแก้วมังกรเป็นเม็ดงาค่ะ แก้วมังกรเนี่ยเอาลงทีหลัง กินกับปลาทอดชุบแป้งทอด เป็นคนดูแลสุขภาพแต่กินมากก็ไม่ดีนะคะผลไม้เนี่ยเราต้องกินพอประมาณ จะยำกินกับปลาชุบแป้งทอด เนี่ยค่ะอาหารมื้อเย็น มื้อเย็นก็จะกินแบบนี้แหละ กินทุกวันค่ะยำผลไม้ บางทีก็ตำบางทีก็ยำ เมนูมื้อเย็นค่ะ นี่แหละ กินแบบนี้แหละค่ะ ยำผลไม้ แอปเปิ้ลสาลี่แก้วมังกร ชมพู่ นี่น้ำยำจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อร่อยอร่อย โรยด้วยงาขาว นี่แหละค่ะ เป็นเมนูมื้อเย็น มื้อเย็นสำหรับเรา อันนี้ยำผลไม้เพื่อสุขภาพ แล้วก็อันนี้คือปลากระพง เนื้อปลากระพงชุบแป้งทอด แล้วก็อันนี้คือผักบุ้งน้ำแดง กินแค่นี้แหละค่ะ ไม่กินข้าว มื้อเย็นส่วนมากจะกินเป็นผลไม้ กินเป็นเมนูสุขภาพ แต่ก็ไม่สุขภาพเท่าไหร่นะคะ เพราะอันนี้มันทอดด้วยน้ำมันค่ะ แซ่บๆนัวๆค่ะวันนี้ กินแค่นี้แหละค่ะ สามอย่าง จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คนทุ่งกุลา ฝากช่องไว้เหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ